ตอบคำถามจากทางบ้านนะครับ ถ้าคุณแม่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ลูกเนี่ยมีโอกาสจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยหรือเปล่านะครับ ก็จะต้องตอบว่ามีโอกาสสูงขึ้นจากคนปกติ แต่ว่าไม่ใช่ทุกเคส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็น จากการศึกษาเนี่ยพบว่าพันธุกรรมเนี่ยมีส่วนในการเพิ่มความเสี่ยงอย่างชัดเจนในการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ โดยเฉพาะเป็นญาติสายตรง เช่น คุณพ่อคุณแม่ พี่น้อง หรือว่าลูกของเรานะครับ ทีนี้ก็ต้องถามต่อครับว่าในกรณีที่มีความเสี่ยงอย่างนี้แล้วเนี่ยจะทำยังไงต่อดี แนะนำว่าควรจะต้องมีการมาคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ให้เร็วขึ้นครับ จากปกติแล้วเนี่ยในคนทั่วๆไปที่ไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะครับ แนะนำว่าอายุ สี่สิบห้า ปี หรือว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยควรจะต้องมีการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่กรณีที่มีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ แนะนำว่าควรจะต้องมาตรวจคัดกรองให้เร็วขึ้น ก็คือตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีครับ หรืออายุของญาติของเราที่เป็นมะเร็งตอนเริ่มต้นเนี่ยลบด้วย สิบ นะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าญาติของเราเนี่ยเป็นมะเร็งตอนอายุ สี่สิบ ปีนะครับ ลบ สิบ ก็เท่ากับ สามสิบ แปลว่าเราเนี่ยจะต้องมาตรวจคัดกรองตอนอายุ สามสิบ ปีนั่นเองครับ